สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเอสปันยอลกับบาร์เซโลนาเคตาเฟ่กับแอตเลติกบิลเบาราโยเบเยกโนกับเรอัลเบติสโอซาซูน่ากับแอตเลติโกมาดริดรัสเซียครับคู่ระหว่างสปาร์ตักมอสโกกับลอสตอฟโกปาริเบตาดอเรสคู่ระหว่างนาซิอองนาวกับอินเตอร์นาซิอองนาวพาเมลัสกับคลับโบลิวาและฟาเมงโกกับ แอล ดี ยู กีโตและนี่คือทีเด็ดฟุตบอล แปด คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นโตวีชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์แอดสามสามอัพเข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วยสามสามอัพนะครับหรือว่าสามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่เกมลาลิก้าสเปนในเวลาตีสองครับเกมระหว่างเอสปันยอลพบกับบาร์เซโลนาเรือตาต่อรองเกมในคู่นี้บาร์เซโลนาต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานกับพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นบาร์เซโลนาครับที่ชนะไปได้สามครั้งส่วนอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอสปันยอลชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยแพ้เลกาเนส สองสาม แพ้เรอัลเบติส หนึ่งสอง แพ้บียาร์เรอัล ศูนย์หนึ่ง เสมอบาเลนเซีย หนึ่งหนึ่ง และชนะเคตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ นกแก้วกลับมาฟอร์มแย่อีกครั้งหลังได้แค่แต้มเดียวจากสี่เกมลีกหลังสุดและแพ้รวดสามเกมที่ต่อกันอยู่อันดับที่สิบสี่ห่างโซนตกชั้นห้าคะแนนขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกสามนัดสุดท้ายสภาพทีมจะขาดไบรอันโอลิบานกับโคเซ่กาเคราที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ก็จะได้โอมาเอลฮิสลาลีพ้นโทษแบนกลับมาทางด้านของโปลาซาโนต้องเช็คความฟิตกุนซือมานูเอลกอนซาเลสเตรียมส่งโรเบโตเฟร์นันเดสยืนหน้าเป้าโดยมีแผงกลางเป็นโจเฟรกาเรรัสอเล็กคลาวเอดูเอ็กโปซิโตและชาเบียปัวโดผนึกกำลังร่วมกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะเรอัลมาดริด สี่สาม แพ้อินเตอร์มิลาน สามสี่ ชนะเรอัลบายาโดลิด สองหนึ่ง เสมออินเตอร์มิลาน สามสาม และชนะเรอัลมาดริด สามสอง เจ้าบุญทุ่มเฉือนเรอัลมาดริด สี่สาม ในศึกเอลกลาซิโกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาห่างเจ็ดคะแนนถ้านัดนี้ชนะจะคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนสมัยที่ ยี่สิบแปด ทันทีเกมล่าสุดเปาคูบาซี่เซนเตอร์ดาวรุ่งมีอาการบาดเจ็บติดตัวนัดนี้ต้องเช็คความฟิตขณะที่ชูกุนเด้ แบ็คขวาตัวหลักรวมถึง สอง ดาวรุ่งมาร์คเบนาวและดานี่โรดิเกสยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแต่ทีมก็จะได้มาร์คกาซาโดกองกลางหายเจ็บกลับมาประตูสำรองได้แล้วในเกมล่าสุดฮันที่ฟลิกกุนซือใหญ่น่าจะหมุนเวียนผู้เล่นมาตำแหน่งเพื่อไม่ให้นักเตะอ่อนล้าจนเกินไปโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้กาบี้โรนัลอาราโฮมีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้างขณะที่ตัวเก่งราฟินยาและลามินยามาลรวมถึงเปรดี้และแฟรงกี้เดยองพร้อมลงเล่นทั้งหมดทัศนะดาร์บี้แมตช์แห่งแคว้นกาตาลุญญาเอสปันยอนคุณภาพเป็นรองแต่ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์บวกกับสถานการณ์หนีตายเกมนี้สู้ยิบตาอย่างไรก็ดีบาร์เซโลนาเป็นบอลบุกโดยธรรมชาติแดนหน้าถ้าไม่ยิงทิ้งยิงขว้างกันเองมีโอกาสเป็นประตูต่อเนื่องบาร์ซ่ามีลุ้นยิงขาดสองเม็ดได้ฟันธงต่อบาร์เซโลนาชนะ สามหนึ่ง ด้วยในเกมฟาดแข่งระหว่างเอสปันยอลกับบาร์เซโลนาเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทคู่ที่สองครับเกมลาลิก้าสเปนในเวลาตีสองครึ่งเกมระหว่างเคตาเฟ่กับแอตเลติกบิลเบาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติกบิลเบาต่อปปผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติกบิลเบาที่ชนะไปได้หนึ่งครั้งส่วนอีกสี่ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้าในหลังสุดของเคตาเฟ่แพ้รวดทั้งห้านัดโดยแพ้บาเลนเซีย ศูนย์สาม แพ้ราโยเบเกโน ศูนย์หนึ่ง แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์หนึ่ง แพ้เอสปันยอล ศูนย์หนึ่ง และแพ้ลาสปามัส หนึ่งสาม เคตาเฟ่พ่ายรวดห้าเกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่สิบสามก็จริงแต่ห่างโซนตกชั้นแค่ห้าคะแนนในช่วงโปรแกรมการแข่งขันสามเกมสุดท้ายสภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของฮวนมี่แต่ก็จะได้ดาโกนามเชอร์เน่คริสตันตาร์อูเซ่กับเมาโรอารัมบารีผลต้องแบนกลับมาทั้งหมดกุนซือโคเซ่บาดารัสเตรียมส่งคริสตันตาร์อูเซ่ขึ้นตัวจริงโดยจะจับคู่กับบอค่ามาโยราสประสานงานแดนหน้าในระบบ สี่ สี่ สอง แดนกลางเมาโรอารัมบาลีคุมเกมผนึกกำลังกับดาโกนามเชอร์เน่โดยถอยโอมาอันเดเรเต้ไปยืนเซนเตอร์แบ็กตามปกติฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอตเลติกบิลเบาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ แพ้แมนยูไนเต็ด หนึ่งสี่ เสมอเรอัลโซเซดาด ศูนย์ศูนย์ แพ้แมนยูไนเต็ด ศูนย์สาม และชนะลาสปามัส หนึ่งศูนย์ แอตเลติกบิลเบาชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ ในเกมล่าสุดยึดอันดับที่สี่การันตีโควต้ายุโรปแล้วแต่ยังไม่ยึดตั๋วแชมเปี้ยนลีกโดยห่างอันดับที่หกเรอัลมาดริดหกคะแนนสภาพทีมจะได้ออยอันซานเซตกลับมาฟิตเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดรวมถึงอันโดนีโกโรซาเบลกับอเล็กเบเรนเก้พ้นตัวแบนกลับมาส่วนนิโก้วิลเลียมกับอินยากิวิลเลียมต้องเช็คความฟิตกุนซือเออร์เนสโตบันเบรเดเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนับบอลจะวางกอกากูโรเซตาตัวรุกมีอูนายโกเมสปั้นเกมสนับสนุนโดยมีออยอานซานเซตพร้อมสอดแทรกทัศนะเคดาเฟ่ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ฟอร์มเป๋งต่อเนื่องเกมนี้ได้ตัวเก่งกลับมาเกือบครบทีมอย่างไรก็ตามแอตเลติกบิลเบาคุณภาพโดยรวมเหนือกว่าด้วยทรงบอลที่รัดกุมและมีการจู่โจมที่อันตรายเจ้าบ้านโดนก่อนอาจไม่ฟื้นดูแล้วอาจจะเป็นทีมเยือนที่บุกคว้าสามแต้มกลับออกไปได้ฟันธงต่อแอตเลติกบิลเบาสิวนิ่ม หนึ่งศูนย์ คู่ที่สามครับเป็นเกมลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนนะครับเกมระหว่างราโยเบเกโน พบกับเรอัลเบติสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลเบติสต่อปปผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลเบติสครับที่ชนะไปได้ สาม ครั้งราโยเบเยกาโนชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งและอีก หนึ่ง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของราโยเบเยกาโนชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยชนะลาสปามัส หนึ่งศูนย์ ชนะเคตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ แพ้แอตเลติโกมาดริด ศูนย์สาม เสมอบาเลนเซีย หนึ่งหนึ่ง และแพ้แอตเลติกบิลเบา หนึ่งสาม ราโยเบเกโนชนะรวดสองเกมหลังสุดด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทั้งหมดอยู่อันดับที่ แปด ลุ้นโควต้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในช่วงโปรแกรม สาม เกมสุดท้าย สภาพทีมจะขาดอีซี่ปาลาซอนที่ติดโทษแบนส่วนปาเทซิลมิดฟิลด์ตัวรับพ้นโทษแบนกลับมาก็จริงแต่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังรบกวนส่วนเรนดี้เอนเตกาอับดุลมูมินเซคิโอกาเมโยและโจนาธานมอนเตลยังคงบาดเจ็บทั้งหมดกุนซือเอ็นยีโกเปเรสยึดมา สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นอาร์ดี้อัมบาบาโดยมีอัลบาโรกาเซียออสการ์เตโฮและคอเก้เดฟูโตสขับเคลื่อนแดนกลางวางอุไนโลเปสทำงานร่วมกับเปโดดีอาร์สฟอร์มห้าด้านหลังสุดของเรอัลเบติสชนะ สาม เสมอ สอง โดยเสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง เสมอเฟอเรนติน่า สองสอง ชนะเอสปันยอล สองหนึ่ง ชนะเฟอเรนติน่า สองหนึ่ง และชนะเรอัลบายาโดลิด ห้าหนึ่ง เรอัลเบติสโดนโอซาซูน่าตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในเกมล่าสุดอยู่อันดับที่ หก ห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแค่ สาม แต้มยังมีลุ้นในช่วงโค้งสุดท้ายกับโปรแกรม สาม เกมที่เหลือครับ แล้วก็ยังมีเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดชิงชนะเลิศรออยู่ สภาพทีมจะไม่มีเดียโก้ยอเรนเต้ มาร์คโรกากับเอเซเกล อาวิลาเซนีที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่แอคตอร์เบเยรินยังต้องประเมินความฟิตกุนซือมอนเอลหลุยเปเยกินีเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นกูโชเอร์นันเดสโดยมีอันโตนีโจวานี่โรเซโซและอับเดเอสซาซูรีปั้นเกมสนับสนุนทัศนะคู่นี้ห่างกันแค่ สอง อันดับแต่แต้มต่างกันถึง สิบเอ็ด คะแนนราโยเบเยกาโนได้เล่นในบ้านยังต้องเน้นเพื่อรักษาพื้นที่ยุโรปแม้ศักยภาพเป็นรองแต่เรอัลเบติสลงเล่นทีอาจจะมีอาการล้ารวมถึงต้องปรับทัพเพื่อนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยผิดกับเจ้าถิ่นที่พร้อมใส่เกินร้อยดูแล้วราโยเบเยกาโนลุ้นมีแต้มฟันธงรองราโยเบเยกาโนยันอยู่ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สี่นะครับเกมลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างโอซาซูน่าพบกับแอตเลติโกมาดริดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดครับที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้งส่วนโอซาซูน่าเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของโอซาซูน่าชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยเสมอเรอัลเบติส หนึ่งหนึ่ง แพ้เบเยริอัล สองสี่ ชนะเซบีย่า หนึ่งศูนย์ ชนะเรอัลบายาโดลิด สามสอง และชนะจิโรนา สองหนึ่ง โอซาซูน่าตามตีเสมอเรอัลเบติส หนึ่งหนึ่ง ในเกมล่าสุดอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ห่างพื้นที่ยุโรป สอง คะแนนสภาพทีมจะขาดจอห์นมอนกายโยล่าที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือบีเซนเต้โมเรโนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะวางอันเต้บูดิเมียโดยมีรูเบนกาเซียไอมาโอรอสและไบรอันสราโกซาปั้นเกมสนับสนุนฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะเรอัลโซเซดาด สี่ศูนย์ เสมออาลาเบส ศูนย์ศูนย์ ชนะราโยเบกาโน สามศูนย์ แพ้ลาสปามัส ศูนย์หนึ่ง และชนะเรอัลบายาโดลิด สี่สอง ตราหมีการันตีโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วหลังถล่มเรอัลโซเซดาด สี่ศูนย์ เมื่อวันเสาร์สภาพทีมจะได้ฮูเลียนอาวาเรสกองหน้าชาวอาร์เจนตินพ้นโทษแบนกลับมาส่วนโรดริโกลิเกลเม่กองกลางสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ต้องเช็คความฟิตกุนซือเดียโกซิเมโอเน่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สี่ สอง และน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์โซโลสของนอร์เวย์ที่กดคนเดียวสี่ประตูในเกมที่แล้วน่าจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงต่อขณะที่คู่ขาอาจจะเป็นอองตวนกรีซมันน์ได้สิกรฮูเลียนอาวาเรสแดนกลางปาโบบาริออสคุมเกมร่วมกับโรดริโกเดปอโดยมีจูเลโนซิเมโอเน่กับคอนเนอร์กาลาเกอร์ยืนริมเส้นทรรศนะโอซาซูน่าฟอร์มดีและมีลุ้นตั๋วยุโรปนั้นนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามตราหมีมาตรฐานเหนือกว่าแถมเกมรับมีวินัยสูงช่วยกันเล่นได้ดีเป็นบอลเขี้ยวอยู่แล้วด้วยคุณภาพในพื้นที่สุดท้ายแอตเลติโกมาดริดมีสิทธิ์เก็บสามแต้มฟันธงต่อแอตเลติโกมาดริดพิชิต หนึ่งศูนย์ คู่ที่ห้าครับเกมรัสเซียครับรอบชิงชนะเลิศในเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างสปาร์ตักมอสโกกับลอสตอฟด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลอสตอฟต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นสปาร์ตักมอสโกที่เอาชนะไปได้สามครั้งลอสตอฟเอาชนะไปได้สองครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของสปาร์ตักมอสโกชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้ดิดิโมมอสโก ศูนย์สอง เสมอฟาเคล ศูนย์ศูนย์ ชนะดิดิโมมอสโก สองหนึ่ง แพ้ ซี เอส เค เอ มอสโก หนึ่งสอง และชนะอาคอน สามสอง สปาร์ตักมอสโกชนะดิดิโมมอสโก สองหนึ่ง ในรอบรองผ่านเข้าชิงชนะเลิศส่วนในลีกอยู่อันดับที่ห้าสภาพทีมจะขาดลุสลานลิตวินอฟกองกลางที่ติดโทษแบนหลังโดนใบแดงโดยตรงที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือเดยันสแตนโควิดเตรียมจัดชุดเก่งภายใต้ระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หน้าเป้าอาจจะเป็นเลวี่กาเซียลงล่าตะข่ายขณะที่มากินโยสปีกซ้ายบราซิเลียนก็พร้อมลากเลื้อยฟอร์มห้านัดหลังสุดของลอสตอฟชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยแพ้รูบินคาซาน ศูนย์หนึ่ง เสมอคิมกี หนึ่งหนึ่ง ชนะโลโคโมทีฟมอสโก สองศูนย์ เสมอโลโคโมทีฟมอสโก หนึ่งหนึ่ง และชนะฟาเคล สองศูนย์ ลอสตอฟชนะโลโคโมทีฟมอสโก สองศูนย์ ในรอบที่แล้วผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จส่วนในลีกอยู่อันดับที่แปดสภาพทีมต้องเช็คความฟิตของเดนิสฮานซิคาดูนิสกองหลังที่เจ็บหัวเข่าโจนาธานอันบากุนซือชาวสเปนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คู่น่าจะเป็นนิโคลายคอมลิเชนโกกับอีกอร์โกเลนคอฟทรรศนะเกมนี้เล่นกันที่สนามกลางฟอร์มโดยรวมสปาร์ตักมอสโกดูเหนือกว่าสถิติเจอกันช่วงหลังก็สูสีลอสตอฟฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงดูแล้วลุ้นลำบากน่าเชียร์สปาร์ตักมอสโกไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีแน่ฟันธงรองสปาร์ตักมอสโกไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่หกเป็นเกมโคปาลิเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F ในเวลาตีห้าครับเกมระหว่างนาซิอองนาวพบกับอินเตอร์นาซิอองนาวด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอนาซิอองนาวผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นอินเตอร์นาซิอองนาวที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของนาซิอองนาวชนะสี่เสมอหนึ่งหรือชนะคลับบาเอีย สามหนึ่ง ชนะเซโร่ สี่ศูนย์ ชนะวันเดเลอร์ สามหนึ่ง เสมออินเตอร์นาซิอองนาว สามสาม และชนะมิรามามิซิโอเนส สามหนึ่ง นาซิอองนาวจะแดงจอมโหดพลิกล็อกบุกชนะคลับบาเอีย สามหนึ่ง ในเกมล่าสุดยังอยู่บนกลุ่ม F ก็จริงแต่มี สี่ แต้มลุ้นเข้ารอบในช่วงโปรแกรม สอง เกมสุดท้ายสภาพทีมไม่มีปัญหากุนซือปาโบเบียราโนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ ห้า สี่ หนึ่ง หน้าเป้าจะวางนิโคลัสโลเปสลงล่าตาข่ายแนวรับมีเซบาสเตียนโกอาเตสเซนเตอร์วัย สามสิบสี่ ปีที่เคยอยู่ลิเวอร์พูลพร้อมคุมแนวรับฟอร์มห้านัดหลังสุดของอินเตอร์นาซิอองนาวชนะ สอง แพ้ สาม โดยแพ้โบตาโฟโก ศูนย์สี่ แพ้แอตเลติโกนาซิอองนาว หนึ่งสาม แพ้โคเรนเทียน สองสี่ ชนะมารากันยา หนึ่งศูนย์ และชนะชูเวนตูเล่ สามหนึ่ง ยอดทีมจากเมืองกาแฟสะดุดแพ้แอตเลติโกนาซิอองนาว หนึ่งสาม ในเกมล่าสุดหล่นมาอยู่อันดับที่ สาม ของกลุ่ม F สภาพทีมจะขาดมิตินโย ราฟาเอลบอเร่ ริคาโดมาติอาส เดียโกโรซา โยอาน กาโบเนโร เซคิโอโรเซต บูโนโกเมส ลุคานุมมอน และกาเบียลเมกาโดที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือโรเคมาชาโดเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง คู่น่าจะเป็นเอ็นแนวาเลนเซียดาวเตะเอกวาดอร์จับคู่กับเวสลีย์โดยมีอารันพัทริกเป็นเพลย์เมเกอร์แดนกลางเฟร์นันโดแข่งตัวเก่าวัย สามสิบเจ็ด ปีพร้อมคุมเกมทัศนะคู่นี้ห่างกันแค่แต้มเดียวนาซิอองนาวได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ความมั่นใจกำลังมาขณะที่อินเตอร์นาซิอองนาวกำลังเป๋พ่ายรวดสามเกมหลังสุดรวมทุกรายการเกมรับหลวมมากเสียไปแล้วถึงสิบเอ็ดประตูดูแล้วนาซิอองนาวมีโอกาสเบียดคว้าสามแต้มฟันธงต่อนาซิอองนาวเฉือน สองหนึ่ง คู่ที่เจ็ดครับเกมโกปาลิเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G ในเวลาตีห้าเกมระหว่างพาเมรัสพบกับคลับโบลิวาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้พาเมรัสต่อลูกครึ่งควบสองผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นพาเมรัสครับที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนคลับโบลิวาเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของพาเมรัสชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะซัปโปโร หนึ่งศูนย์ ชนะเซโรปอตินโย สองศูนย์ ชนะวัสโกดากาม่า หนึ่งศูนย์ ชนะเซียร่า หนึ่งศูนย์ และแพ้คลับบาเอีย ศูนย์หนึ่ง พาเมรัสผ่านเข้ารอบเป็นทีมแรกของกลุ่มด้วยผลงานชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสี่นัดแรกสภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บหลายรายไม่ว่าจะเป็นมิคาเอล มาโกโรซา ราฟาเอล เวียกา ฟิเรดิโก และบูรูโน โรดิเกส ที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซืออาเบล เฟเรล่ากุนซือชาวโปรตุเกสยึดมา สาม สี่ สาม ที่ถนัดแนวรุกจะวางเอสเตวาลและฟากุโดต่อเรสปั้นเกมสนับสนุนโฮเซ่โลเปสหน้าเป้าฟอร์มห้านัดหลังสุดของคลับโบลิวาชนะสามแพ้สองด้วยชนะออโรรา สองศูนย์ แพ้สปอร์ติ้งคริสตัล หนึ่งสอง ชนะ เอ บี บี สามศูนย์ แพ้ฮอเควิสเตอร์มาน สองสาม และชนะบลูมิง ห้าหนึ่ง คลับโบลิวาแห่งโบลิเวียชนะแค่นัดเดียวจากสี่เกมแรกเก็บสามแต้มหล่นมาอยู่บนของกลุ่ม G แต่ยังมีลุ้นเข้ารอบเต็มตัวกุนซือฟาบิโอโรบัตโตไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเตรียมส่งทีมลงเล่นภายใต้มา สี่ สอง สาม หนึ่ง นับว่าจะเป็นฟาบิโอโกเมสดาวเตะบราซิเลียนทัศนะพาเมรัสมาตรฐานเหนือกว่าแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านแม้ผ่านเข้ารอบไปแล้วแต่ยังเน้นชนะเพื่อแฟนบอลคลับโบลิวาเกตบอลเป็นรองและนอกบ้านผลงานแย่ลุ้นพาเมรัสยิงขาดสามเม็ดได้ฟันธงต่อพาเมรัสถล่ม สามศูนย์ ปิดท้ายในเกมคู่ที่แปดศึกโกปาลิเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C ในเวลา เจ็ดโมงครึ่งเกมระหว่างฟลาเมงโกพบกับ แอล ดี ยู กีโตด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟลาเมงโกต่อสองลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นฟลาเมงโกที่ชนะไปได้สองครั้ง แอล ดี ยู กีโตชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟลาเมงโก ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยชนะคลับบาเอีย หนึ่งศูนย์ เสมอเซนทรัลกอร์โดบา หนึ่งหนึ่ง แพ้ครูไซโร่ หนึ่งสอง ชนะโบตาโฟโก พี บี หนึ่งศูนย์ และชนะโคเรนเทียน สี่ศูนย์ สโมสรแดงดำจากเมืองกาแฟเสมอเซนทรัลกอร์โดบา หนึ่งหนึ่ง ในเกมล่าสุดผ่าน สี่ นัดแรกรอบแบ่งกลุ่มด้วยการมี ห้า แต้มอยู่อันดับที่ สาม ของกลุ่ม สี่ สภาพทีมมีลุ้นแค่มาติอัสวินยากองหลังที่เจ็บเข่าที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือฟิลิเป้หลุยพร้อมจัดชุดเก่งภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นับว่าจะเป็นจูนินโยโดยมีแชซอน จอร์เจียนเดอารัสเคดาและบูโนเอนริเก้เดินเดินเครื่องสนับสนุน ฟอร์มห้านัดหลังสุดของ แอล ดี ยู กีโตชนะ สอง เสมอ สาม โดยชนะมาการ่า หนึ่งศูนย์ ชนะเดปอร์เตโวทาซีรา สามสอง เสมอเอลนาซิอองนาว สองสอง เสมอมันต้า หนึ่งหนึ่ง และเสมอฟาเมงโก ศูนย์ศูนย์ แอล ดี ยู กีโตนำจากฝูงกลุ่ม สี่ หลังชนะเดปอร์ติโวทาซีรา สามสอง ในเกมล่าสุดมี แปด แต้มในมือคว้าโควต้าซูดาเมริกาน่าเป็นอย่างน้อย สภาพทีมไม่มีปัญหาเปาโลซานเชสกุนซือชาวอาร์เจนตินเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นับว่าจะส่งอาเดียนเอเซ่ลงล่าตาข่ายโดยมีลิซานโด อันซูการาย เฟร์นันโดโกเมโฮและไบรอันรามิเลสลงสนามทัศนะฟลาเมงโกเกมบอลเหนือกว่าแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ แอล ดี ยู กีโตมาเยือนด้วยความมั่นใจจากผลงานในช่วงหลังเกมรุกเฉียบคมไม่น้อยแต่เกมรับยังมีช่องให้เจาะดูแล้วฟลาเมงโกเอาชนะได้แต่อาจจะเฉือนแค่เม็ดเดียวฟันธงรอง แอล ดี ยู กีโตแพ้แต่จะแพ้แค่ หนึ่งสอง และนี่คือทีเด็ด สาม สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับใส่เลยบาร์เซโลนา แอตเลติกบิลเบา ราโยเบเกโน แอตเลติโกมาดริด สปาร์ตักมอสโก นาซิอองนาว พาเมรัส แอล ดี ยู กีโตมั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างเอสปันยอลกับบาร์เซโลนาเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย หนึ่งร้อย บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม สามสเต็ปเทพกันได้เลยครับและพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ